จะต่อเติมห้อง ถ้าไม่ใช้อิฐบล็อคจะใช้อะไรดีคะ
หมายถึงถ้าไม่ใช้อิฐบล็อกมาทำผนังใช่ไหมครับก็ใช้เป็นอิฐแดงหรืออิฐมวลเบาก็ได้ครับแต่ถ้าหากอยากเน้นราคาประหยัดแล้วก็รวดเร็วทันใจติดตั้งเร็วนะครับแนะนำเป็นผนังเบากั้นห้องผนังเบากั้นห้องถ้านำมาติดตั้งเนี่ยก็ควรจะเป็นวัสดุประเภทซีเมนต์บอร์ดสมาร์ทบอร์ดนะครับเป็นต้นผนังเนี่ยมันก็จะออกเป็นลักษณะคล้ายๆแผ่นสีขาวๆเทาๆนะครับ วัสดุพวกนี้จะทนน้ำทนฝนแล้วก็อายุการใช้งานได้ยาวนานเลย เหมาะกับการใช้งานภายนอก โครงคร่าวที่จะทำเนี่ยใช้เป็นโครงไม้หรือโครงเหล็กก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากประหยัดใช้โครงผนังเบาของมันก็ได้ก็ดีนะประหยัดเลย
แล้วความหนาของแผ่นบอร์ดล่ะคะ
ผมก็แนะนำความหนาสักประมาณหกมิลถึงแปดมิลขึ้นไปจะดีที่สุดครับถ้าถามว่าติดตั้งไปแล้วถ้ามันมีร่องระหว่างผนังจะทำยังไงถ้ามันเป็นผนังด้านนอกติดตั้งด้วยซีเมนต์บอร์ดหรือสมาร์ทบอร์ด ร่องตรงนั้นน่ะเราสามารถใช้ปูนฉาบ skim บางนะครับมาฉาบปิดรอยต่อแล้วขัดให้เนียนๆได้เลยนะครับการขัดเนี่ยก็ใช้กระดาษทรายขัดนะครับพอเราขัดให้เนียนแล้วก็ฉาบเรียบเรียบร้อยแล้วครับเราก็สามารถทำการ ลงสีในขั้นตอนต่อไปได้เลยหรือจะเป็นผนัง loft หรือจะเป็นผนังทาสีก็ได้มีคนถามว่าส่วนผนังด้านในอีกด้านเนี่ยเราติดตั้งเป็นผนังยิปซัมฉาบเรียบได้ไหมได้นะครับก็คือถ้ามันไม่มีโอกาสโดนน้ำเนี่ยเราสามารถติดตั้งได้ อีกอย่างหนึ่งมันช่วยทำให้ผนังในห้องเนี่ยมันกันเสียงแล้วก็ช่วยกันร้อนได้ด้วยนะครับ ชอบคอนเทนต์นี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ก้าวหน้าบ้านวัสดุ